สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอาจิกันอีกเช่นเคยค่ะ ที่โชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ วันนี้ค่ะทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ของเราค่ะ มีโปรโมชั่นและข้อเสนอสุดพิเศษให้กับลูกค้าที่สนใจในตัว Next Gen Ford ทุกรุ่นนั่นเองค่ะ ตั้งแต่ด้านหลังคันของเราด้านนี้เลยค่ะ กับตัว Next Gen Ford Ranger Open Cab ค่ะ คันนี้จะเป็นรุ่น XL Plus ค่ะ ราคาอยู่ที่ 709,000 บาทค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนั่นเองค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถสอบถามแคมเปญกันเข้ามาได้เลยค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ นอกจากจะพามารับชมตัวรถและแคมเปญกันแล้วค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ ใครที่สนใจค่ะ ใช้เงินออกรถค่ะ 29,000 บาทค่ะ รับไปเลยค่ะกับ Honda Wave คันที่อยู่ด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ ใครที่สนใจสอบถามแคมเปญพิเศษกันเข้ามาได้ในรุ่น XL Plus คันนี้ค่ะ ราคาตัวรถอยู่ที่ 709,000 บาทค่ะ ใช้เงินออกรถย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่ 29,000 บาทค่ะ หรือว่าเงื่อนไขสุดพิเศษนี้เป็นไปตามที่ลูกค้าต้องการด้วย แล้วอยากได้สนใจแบบไหนอยากได้เป็นชุดแต่ง หรือว่ามอเตอร์ไซค์ Honda Wave แบบนี้ก็สอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ ที่ 02 432 6599 หรือเดินเข้ามา Walk in ได้ที่โชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ